ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาวยูทูบที่เคารพรักยิ่งครับ มื้อนี้สิมาให้เบิ่งของแปลกจักหน่อยครับ งดเรื่องการเฮ็ดงานไปจักคราวกัน สิมาถ่ายให้เบิ่งไอ้คตมะละกอครับ คือหมากหุ่งหน่วยนี่นะ อยู่หลังบ้านครับ ทีนี้ไปเด็ดมาว่าจะเอามาตำ ฝานข้างใน เห็นคตข้างในครับ นี่ครับ เป็นมะละกออีกหน่วยหนึ่งครับ อยู่ข้างในมัน ก็โดนๆ พ้อเทื่อหนึ่งครับ คันทางวิทยาศาสตร์เขาก็สิบอกว่า เป็นการผิดพลาดของการออกลูกของมะละกอครับ เซลล์เนื้อเยื่อของมะละกอนี่มันผิดพลาด มันมาออกข้างใน แต่ว่าคันทางไสยศาสตร์ก็สิว่าเป็นของคตมะละกอครับ เป็น บางคนก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์ครับ เอาไปปลุกเสก เมตตามหานิยม ก็ประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งว่า คตมะละกอ โดนๆ เห็นเทื่อหนึ่ง เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อ บ่รู้ว่าพี่น้องเคยเห็นบ่ เลยถ่ายให้ลงเบิ่ง ผมก็เห็นตั้งแต่น้อยๆ ครับเทื่อหนึ่ง บัดนี้ก็มาเห็นอีกเทื่อหนึ่งก็เป็น 20 ปีครับ จั่งเห็นอีกเทื่อหนึ่ง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปผมในการเฮ็ดเผาถ่านหรือว่าซ่อมเลื่อยเครื่อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง ถ่ายเบิ่งว่าคตมะละกอเป็นแบบใดซื่อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ